You're listening to Bangkok Bank SME.
พบความรู้และความสนุกเรื่องลงทุนกับหลักทรัพย์บัวหลวงใน Fininvest
ตอนโอกาสใหม่ของนักลงทุนเมื่อหุ่นยนต์ออมหุ้นแทน
โอ้โหคุณปิ๊กจะว่าไปเนี่ยเรื่องของ robot เนี่ยเราต้องย้อนไปศตวรรษที่20นะ
เป็นไง ยังไงไม่ทราบ เฮ้ยเหรอโอ้โหหลาย
สมัยที่โดเรมอนเพิ่งเริ่ม
นั่นมัน robot นะ เป็นสุดยอด AI เลยนะคุยกับคนรู้เรื่องด้วยเล่นด้วยเล่นด้วยอะไรด้วยมีของวิเศษด้วย
คือวันนี้คนพูดกันเยอะเรื่อง robot ถูกไหมคุณปิ๊กนะครับว่า robot ตอนนี้
ครับ ใช่ มาทำงานแทนคน
ใช่แล้วก็มันใช้ในทุกอุตสาหกรรมอ่ะใช่ไหมแล้ววันนี้คนก็มาใช้มากขึ้นในอุตสาหกรรมหุ้น
ใช่ครับใช่ครับ การลงทุนเนี่ยนะ
ใช่แล้วบัวหลวงเราจริงๆก็เริ่มใช้มาหลายปีแล้วนะผมว่าเราเป็นโบรกเกอร์แรกๆที่เอาตัวระบบ
เออ
robot AI เข้ามาเทรดหุ้นให้กับนักลงทุนถูกไหม
ต้องเรามีการใช้โมเดลไงใช่ไหมเขียนสูตรเขียนอะไรต่างๆนานาแล้วก็ให้ run ระบบเหมือนเป็น robotic ในการที่จะตัดสินใจทำการซื้อหรือขายอะไรต่างๆให้กับลูกค้าเราได้
ใช่ใช่อ่ะวันนี้จะมาคุยให้ฟังจริงอันนี้คือไอโปรแกรมเทรดนะครับซึ่ง
อ่า ใช่ไอโปรแกรมเทรด
ใครสนใจก็สามารถมาติดต่อขอใช้บริการได้เลยนะครับแต่วันนี้เราจะเกริ่นก่อนว่าไอเรื่องตรงนี้เนี่ยตัว robot เนี่ยมันดียังไงคุณปิ๊ก
โอ้ต้องบอกว่าเอาในแง่ทั่วๆไปนะคุณแพทเขาบอกว่า robot เนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากกว่าคนเพราะมัน error มันน้อยใช่ไหมมันเรียนรู้ได้เร็วมันเรียนรู้ได้เร็วแล้วมันก็เขาเรียกอะไรทำซ้ำได้ง่ายนะ
ใช่ อ่า
อย่างคนเนี่ยเอาคุณแพทลองดูดิเอาความฉลาดมันเนี่ยเอาง่ายๆเลยนะหุ่นยนต์เนี่ยคุณแพทเคยเล่นหมากรุกกับหุ่นยนต์ไหมล่ะ
โอ้โหแพ้ตลอดนะใช่ไหม
แพ้ตลอดเห็นไหมแล้วก็ในแง่ของมันก็คือหนึ่งมันเรียนรู้เร็วแล้วมันก็มีความสม่ำเสมอนั่นแหละเพราะงั้นเนี่ยเราก็เลยใช้จุดเด่นตรงเนี้ยมาช่วยในการลงทุนได้ใช่ไหมคุณแพท
ใช่ใช่อ่ะหลักๆเนี่ยผมว่านะตัว robot เนี่ยมันช่วยให้เราคือพูดง่ายถ้าตอนซื้อขายหุ้นเองเนี่ยเราต้องเป็นคนซื้อขายนะคุณปิ๊กเราต้องตัดสินใจแล้วการตัดสินใจของเราเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเอาตรงๆเลยนะนักลงทุนในตลาดส่วนใหญ่เนี่ยมักตัดสินใจผิดพลาดถูกไหม
ครับ เออ ใช่ อืม อ่า อืมผิดพลาดเพราะอะไรอ่ะ
เอาอย่าง ยกตัวอย่างสมมุติว่าเวลาที่เราควรจะซื้อหุ้นเพิ่มเนี่ยมันควรจะเป็นเวลาที่หุ้นลง
ครับ อืม
ตลาดหุ้นแดงๆนะครับแต่พอเราใช่ของมันถูกไงแต่กลายเป็นว่าพอไปนั่งทุนเนี่ยพอเราเห็นตลาดแดงๆเราก็ไม่กล้าซื้อถูกไหม
ของถูก กลัวสิ
เรากลัวว่ามันจะลงต่อก็พลาดโอกาสไป
จะลงไปอีก อืม
นะครับ อะไรพวกแบบนี้ผมว่าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราต้องเข้ามาหาคำตอบนะว่าเฮ้ยแล้วมันมีวิธีที่ดีขึ้นซึ่งทางเราเนี่ยทางบัวหลวงเราเนี่ยก็ลองใช้โปรแกรมนี้ในการออมหุ้นอัตโนมัติคุณปิ๊ก
อืมออมหุ้นอัตโนมัติตรงนี้ก็คือสะสมมูลค่านักลงทุนลงทุนให้ลูกค้าต่อเนื่องไม่ว่าจะขึ้นจะลงก็จะได้ประโยชน์ตรงนี้ถูกไหม
ใช่คืออย่างนี้พอเราดูสถิติเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าในระยะยาวเนี่ยหุ้นมันขึ้นเอาตั้งแต่เปิดตลาดถึงปัจจุบันเนี่ยมันเฉลี่ยที่ประมาณ
ครับ
12% ต่อปีเอางี้ดีกว่าถูกไหม
อ้าว ก็หนูดจาก100จุดมาวันนี้ 1,600 กว่าแล้วและระหว่างทางมีปันผลด้วยถูกไหม
ใช่แต่ปัญหาคือคนส่วนใหญ่บอกโอ้โหพอเข้าตลาดแล้วเนี่ยขาดทุน
เออ
นะครับเราก็เลยมาบอกว่างั้นอย่างนี้ดีกว่าเรามีโปรแกรมหุ้นแบบออมอัตโนมัติก็คือว่าคุณจ่ายเงินเท่ากันทุกๆเดือนเลยนะ
ครับ อืม
ครับหน้าที่คุณคืออย่างเดียวจ่ายเงิน
ครับ
ให้ตรงเวลานะครับและหน้าที่ที่เหลือเนี่ยก็คือ
เออ
robot ของหลักทรัพย์บัวหลวงเนี่ยก็จะทำหน้าที่ซื้อหุ้นทยอยไปให้คุณเรื่อยๆนะครับตรงเนี้ยมันจะตัดอารมณ์ออกไปเลยคุณปิ๊ก
อืม ตัดอารมณ์ไป เพราะงั้นมันก็สร้างเป็นวินัยสิอย่างเงี้ยนะฮะ
คือคนปกติเนี่ย ใช่ๆมันเป็นการสร้างวินัยอย่างแบบอย่างดีเลยว่างั้นเถอะนะครับเพราะปกติเนี่ยอย่างที่คุยกันเนี่ยคนเราคือเราจะมีความไม่สม่ำเสมอพอหุ้นขึ้นบางทีเราก็อยากจะขายไปพอหุ้นลงเราก็ไม่ซื้อถูกไหม
ต้อง ครับ เออ ใช่
มันก็เลยทำให้เราพลาดโอกาสตรงนี้ก็เป็นโปรแกรมตัวอัตโนมัติคุณปิ๊กได้ยังไงอ่ะถ้าสมมติเราสนใจทำไงสนใจ
อ่า โอ้ตัวนี้เนี่ยบัวหลวงเราให้บริการมานานนะคุณแพทแล้วก็เราจริงเรามีรูปแบบเยอะแยะมากมายนะครับโดยหลักๆเนี่ยที่เราเอาแบบแผนแบบง่ายที่สุดอัตโนมัติแบบง่ายที่สุดเนี่ยก็จะมีในเรื่องของที่เราเรียกว่า DCA กับ VA คุณแพท
ครับ
DCA เนี่ยก็คือทยอยซื้อให้ต่อเนื่องนะครับแล้วก็ไม่ได้ซื้อแบบว่าเอ๊ะเดือนละครั้งนะเอาละเอียดขนาดว่าซื้อทุกวันเลยนะคุณแพท
อืม
เพราะงั้นเนี่ยก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยได้ค่าเฉลี่ยเป๊ะเป๊ะเป๊ะไปเลยตามจำนวนที่ลูกค้าลงทุนเข้ามาแล้วก็จะกระจายให้ลงทุนเป็นรายวันให้อีกอันหนึ่งก็คือ value VA นะครับแบบสไตล์ VA อันนี้ก็จะดูก่อนว่าเอ๊ะเราซื้อไปแล้วเนี่ยเฉลี่ยแล้วต้นทุนเป็นยังไงถ้าวันไหนตลาดลงเยอะหน่อยมันก็จะซื้อเยอะหน่อยแต่ถ้าวันไหนเนี่ยมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมามากนะครับก็จะซื้อให้น้อยหน่อยประมาณนี้คุณแพท
ครับ
โดยทั้ง2แบบเนี่ยเราไปลงทุนทั้งในดัชนีหุ้นไทยนะเซ็ต100 BMSCITH แล้วก็ไปถึงหุ้นเวียดนามผ่านตัว E1 VFVN 3001 ซึ่งเป็น DR กองแรกของบ้านเราด้วยไปลุยที่ตลาดเวียดนามก็สามารถที่จะเลือกได้ทั้ง3อย่างซึ่งผลตอบแทนออกมาค่อนข้างดีคุณแพท
ครับซึ่งก็ที่เราเลือกส่วนใหญ่จะเป็นดัชนีเนาะนะครับ
โอ้ดัชนีเนี่ยหนึ่งมันง่ายแหละกระจายความเสี่ยงดี
คือ ใช่ใช่คือหลายคนถามผมงี้ว่าเอ๊ะเป็นลงรายตัวดีไหมผมว่าเวลาเราจะทำออมอัตโนมัติแบบเนี้ยเราควรเลือกเป็นดัชนีนะครับซึ่งบัวหลวงเรามีดัชนีให้เลือกอยู่แล้วตามที่เราอยากจะเลือกเนาะนะครับซึ่งดีกว่าหุ้นรายตัวนะครับเพราะหุ้นรายตัวเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราไปเลือกในภาวะที่มันไม่ถูกต้องคืออาจจะเป็นไปเลือกตรงปลายรอบตรงที่มันแพงเกินไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วหุ้นพอเวลาลงขาลงมันก็นานนะครับซึ่งไม่เหมือนดัชนีที่ถ้าเราได้เท่าดัชนีเนี่ยพูดง่ายๆผลตอบแทนเราโอ้โหเรียกได้ว่าอะไรไงนะคุณปิ๊กสูงที่สุดแล้วเนาะ
ครับ ใช่ อืม ใช่ โอ้หุ้นเนี่ยผลตอบแทนดีที่สุดแล้วล่ะในระยะยาวนะครับก็เฉลี่ยเนี่ย10%กว่าๆเนี่ยก็สามารถทำได้ในระยะยาวโอ้อย่างเนี้ยอย่างไอตัวเวียดนามตลาดเวียดนามไลค์ใครมาลงตัว DCA ตลาดเวียดนามเราในช่วงที่ผ่านมาโอ้โหผลตอบแทนเยี่ยมทีเดียวคุณแพท
เพราะเวียดนามเขาขึ้นนะใช่ไหมครับ
ใช่ส่วนของไทยเองนี่ก็ไม่เร็วนะก็ปรับตัวปรับขึ้นมาอะไรได้ค่อนข้างดีเหมือนกันเพราะงั้นเราก็คิดว่าเป็นงานที่ง่ายนักลงทุนอย่างที่คุณแพทย์ว่านะก็ใส่เงินเข้ามาแล้วก็นอกนั้นให้ระบบมันดำเนินการให้
เออ
robot ของบัวหลวงเนี่ยที่โปรแกรมไว้แล้วเนี่ยกระจายการลงทุนให้เหมาะสมกับท่านแล้วก็ลงทุนไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆสะสมมูลค่าผ่านไป5ปี10ปีมาอีกทีโอ้โหสบายเลย
สรุปให้ฟังนะว่าถ้าสนใจเนี่ยก็ติดต่อที่บัวหลวงได้เลยเนาะ
ได้ครับ
026181111 นะครับข้อดีของมันคือข้อแรกเนี่ยใช้เงินน้อย
ใช่
นะครับคุณออมเริ่มรายเดือนเนี่ยเดือนละ 5,000 บาทขึ้นไปนะครับ
ถูกต้อง
ซึ่งถ้าซื้อหุ้น 5,000 บาทนี่คุณ
โอ้โห
ได้หุ้นตัวเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ตัวเดียวบางทียังซื้อไม่ได้ยังไม่ครบตัวเลยคุณแพท 5,000 บาท
ใช่ใช่แต่อย่างเงี้ยมันทำให้ 5,000 บาทเนี่ยเรากระจายซื้อดัชนีได้เลยนะครับข้อที่1ก็คือใช้เงินน้อยข้อที่2เนี่ยผมว่ามันคือความสม่ำเสมอคือถ้าตลาดหุ้นขึ้นเนี่ยยังไงคุณก็รวยตามตลาดหุ้นซึ่งถ้าดูสถิติเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่เราคุยกันก็คือขึ้นดีที่สุดในสินทรัพย์ว่างั้นเถอะนะครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
ครับ ไม่ว่าจะเป็นทองคำตราสารหนี้อะไรต่างๆเนี่ยแพ้หุ้นหมดอะในระยะยาว
แต่หุ้นหมดในระยะยาวในระยะยาวนะ
ครับ ครับ
ครับเนาะ
อันนี้ก็ได้ข้อมูลครบถ้วนนะสำหรับคนที่กำลังมองหาเครื่องไม้เครื่องมือการลงทุนโดยใช้หุ่นยนต์มาในการช่วยในการออมนะครับก็วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับตัว Bangkok Bank SME Podcast พบกันใหม่สัปดาห์หน้าลาละครับ
สวัสดีครับ